ก็มีคำถามมานะครับ ถ้าจะใช้เครื่องตั้งเวลานะครับ3-4 เครื่องเนี่ยจะเชื่อมต่อสายไฟโดยใช้ terminal ไฟบ้านได้ไหมนะครับ ก็คำถามเนี่ยเชิงประมาณว่าไอตัว terminal เนี่ยก็คือ
อืม
ตัวที่เอาไว้เชื่อมต่อสายไฟเนาะ
อืม
เขาบอกว่าใช้ของไฟบ้านแทนโซลาร์เซลล์ได้ไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย terminal หรือว่าสะพานไฟของเราเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับเขาจะไม่แบ่งแยกว่าเป็นของไฟบ้านหรือว่าของโซลาร์เซลล์หรือ
DC
AC หรือ DC นะครับ แต่เพียงแค่ว่าเราก็ต้องดูโหลดของเรานะครับว่า กี่แอมป์หรือกี่วัตต์นะครับ แล้วก็ไปเอา terminal ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ให้มันเหมาะสมกับโหลดของเราแค่นั้นเองนะครับ ก็คือสามารถใช้ของไฟบ้าน 220 โวลต์ก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละครับ มันเป็นหน้าสัมผัสไม่แบ่งแยกไฟนะครับ มีไฟอะไรผ่านมา มันก็ผ่านต่อไปได้เลยครับ
เป็นแค่หน้าสัมผัส
มันเป็นแค่หน้าสัมผัสเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นั่นก็จะเป็นบล็อกตัวสีดำๆที่เอาไว้ขันสายไฟแค่นั้นเองนะครับ
อืม
สามารถใช้ได้ครับ
โอเคขอบคุณสำหรับคำถามครับ